สวัสดีค่ะ วันนี้พี่มนต์จะมาสาธิตการทำตุ๊กตาปูนปลาสเตอร์นะคะ เราการทำตุ๊กตาปูนปลาสเตอร์นะคะ เราต้องเริ่มต้นที่การหาอุปกรณ์ก่อน อุปกรณ์ในการทำตุ๊กตาปูนปลาสเตอร์นะคะ เริ่มต้นก็คือ 1 แบบพิมพ์นะคะ แบบพิมพ์แต่ละไซส์แต่ละขนาดเราเตรียมไว้เลยนะคะ 1 แบบพิมพ์ 2 ก็น้ำค่ะน้ำ เอาน้ำใส่ถังไว้เลย 1 ถังเตรียมไว้เลย แต่อุปกรณ์สำคัญที่สุดก็คือ ปูนปลาสเตอร์ เราต้องเตรียมไว้เลยนะคะ ส่วนต่อไปก็คือกระป๋องน้ำ กระป๋องน้ำนี้เราใช้สำหรับกวนปูน ต่อไปก็เป็นมีดค่ะ มีดสำหรับใช้ตกแต่งเวลาเราทำเสร็จแล้ว คราวนี้คือลวดค่ะ นี่คือลวด ลวดนี้เราจะใช้สำหรับเวลาเราทำดอกไม้เท่านั้น พิมพ์ดอกไม้เราจะใช้ลวดเป็นส่วนประกอบ อุปกรณ์ทั้งหมดนี้เราก็เตรียมไว้ได้เลยค่ะ เริ่มต้นเลยนะคะ จากการที่เราทำตัว ตุ๊กตา เริ่มต้นที่การ เอาแบบพิมพ์ตัวตุ๊กตามาใส่ลงไปในถังน้ำนะคะ เราใส่ลงไปเลย แช่ลงไปในถังน้ำได้เลยนะคะ แล้วเราก็ใช้มือของเรานี่แหละค่ะ จับปูนในกระสอบมา1กำมือ ตัวตุ๊กตา นี่นะคะ ปูน1กำมือ เทใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็ใช้น้ำ กับตัวตุ๊กตานี้ ส่วนผสมจะต้องเท่ากันนะคะ ไล่เลี่ยกันเนี่ยค่ะ ไม่ต้องให้เต็มมาก แล้วก็เทใส่ลงไปเลย พอเทใส่เสร็จเราใช้มือเรานี่แหละค่ะ กวนได้เลย กวนให้ทั่วนะคะ กวนให้ทั่ว มันอาจจะฟุ้ง อาจจะมี ฝุ่น แต่ว่าเราต้องใช้พัดลมเป่านะคะ แต่อันนี้พี่มนต์ไม่ได้ใช้พัดลมเป่าให้เห็นเลยว่าการทำนี้มันก็จะมีฝุ่นเหมือนกัน อันนี้ค่ะ กวนเรียบร้อยแล้ว ลักษณะจะเป็นอย่างนี้นะคะ พอเรากวนเรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยแล้วนะคะ มือจะล้างหรือไม่ล้างก่อนก็ได้ ไม่เป็นไรก็ล้างออกนะคะ เทใส่ลงไปเลย เราเทใส่ลงไปเลยนะคะ ส่วนผสมนี้นะคะ มันส่วนมากมันจะพอดีกัน แต่ตอนนี้นะคะ พี่มนต์อาจจะใส่น้ำน้อยไปนิดนึงก็เพิ่มได้ค่ะ ถ้าเราไม่มั่นใจว่ามันไม่พอใช่ไหมคะ เพราะกระป๋องมันใหญ่ ก็เลยส่วนผสมก็จะไม่เท่ากัน แล้วก็เพิ่มได้ค่ะ ช่วงจังหวะที่เราถือเนี้ย เราเพิ่มได้เลย ถ้ามันไม่พอเราก็เพิ่ม แต่ปกตินะคะ เราไม่ใช่ต้องทำทีละตัว กวนทีหลายตัวก็ได้ เทคนิคในการทำเดี๋ยวพี่มนต์จะบอกอีกทีนะคะ ว่าเทคนิคในการทำหลายตัวทำยังไง ตอนนี้เอาเทคนิคที่ทำตัวเดียวก่อน อย่างนี้นะคะ ใส่เต็มเลย เต็มเหลือก็ไม่เป็นไรค่ะ เหลือเราวางไว้ ช่วงจังหวะที่เรานั่งรอ ตรงนี้อาจจะแข็งก็ได้นะคะ เราล้างมือก่อนนะคะ มือนี้ ไม่งั้นนะมันก็จะเลอะติดมือเรา ถือไว้เลยค่ะ ช่วงจังหวะนี้ที่เราถือ เราอยากจะทำอีกตัวหนึ่ง เราทำครั้งหนึ่งเราทำได้2ตัว เพราะเรามี2มือนะคะ ครั้งละ2ตัว เราก็หยิบพิมพ์มาเลยค่ะ หยิบพิมพ์มาอีก1ตัว นี่นะคะ เป็นตัวโดเรมอน ใส่น้ำอีกเหมือนเดิมค่ะ แช่น้ำไว้ แช่น้ำไว้ เราดูขนาดนะคะ เราจะต้องดูขนาดก่อนว่า ตัว ตุ๊กตานี้ขนาดไหนนี่มันจะใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะคะแดดดินใหญ่ขึ้นมาหน่อยปูนก็จะต้องเพิ่มมาเป็น2กำมือ จับเลยค่ะวิธีตวงง่ายๆขั้นตอนแรกๆก็คือมันเราอาจจะมีกะประมาณไม่ถูกเราทำไว้เลยกะประมาณว่า2กำมือนะคะ2กำมือเสร็จทีนี้น้ำนะคะปริมาณน้ำนี่เราใส่ให้เต็มเลย คือเหลือไม่เป็นไรค่ะแต่ถ้าขาดนี่มันจะยุ่งยากเหมือนตัวแรกเมื่อกี้แต่ถ้าเหลือไม่เป็นไรก็เหลือเราทำต่อได้ หรือไม่เราเททิ้งก็ไม่เป็นไรค่ะเพราะมันจะไม่มาก มันไม่มากเกินไปเหลือก็ปริมาณในการเหลือเพราะมันเหลือไม่มากเหลือแค่พอดีพอดีเททิ้งได้นิดหน่อย อันนี้นะคะกวนให้เข้ากันท่านี้เราก็ถืออยู่อย่างนี้ค่ะเราไม่ต้องทำอะไรมันเดี๋ยวมันก็จะแข็งของมันเอง แต่ถ้าว่าเราต้องการให้มันเร็วขึ้นนะคะ เนี่ยอย่างนี้เลยค่ะอย่างนี้ เราอยู่อย่างนี้เอ๊ะเราจะทำยังไงดีเนาะเราจะถึงจะใส่ได้ทั้งสองมือเราใช้นี้เลยค่ะ อย่างนี้เลยจับ ไม่ต้องรีบไม่ต้องร้อนค่อยๆทำนี่คือ การทำแรกๆค่ะนี่คือวิธีทำที่พี่มนต์หัดมาตั้งแต่แรกเลยพี่มนต์ก็จะหัดอย่างนี้ค่ะนี่คือรอบแรกที่พี่มนต์หัดนี่เลยค่ะจับไว้เลยสองมือ จับไว้สองมืออย่างนี้เลยค่ะ จับไว้อย่างนี้ จับไว้จนกว่ามันจะแข็ง พอแข็งในมือเราถึงจะวางแต่ตอนนี้ มันยังไม่แข็งมันอยู่ที่การกวนปูนของเราด้วย ถึงถ้าหากว่าเราต้องการที่จะเร็วขึ้น ถ้าต้องการความเร็วนะคะเราก็ใช้ลวดอะค่ะขึงไว้เลยข้างหน้าเราใช้ลวดเนี่ยเป็นราวใช้ทำราวต่ำๆไว้รอบๆรอบๆราวทำต่ำๆไว้แล้วก็อันนี้ค่ะเราใช้ตรงนี้ ตั้งไว้ได้เลยหรือไม่ก็ใช้เป็นพวกกระป๋อง หรือแก้วอะไรเนี่ยค่ะหย่อนลงไปหย่อนลงไปก็ไม่ต้องจับแต่นี่พอดีพี่มนต์ไม่ได้เตรียมแก้วมาถ้าเตรียมแก้วพี่มนต์ก็วางได้แต่ตอนนี้พี่มนต์ขอเป็นว่าพี่มนต์ขอเป็นเอาหนีบไว้ก่อนแล้วกันเนาะมันจะได้เร็วขึ้น เดี๋ยวพี่มนต์หนีบไว้แล้วกัน พี่มนต์จะหนีบไว้ แล้วพอ พี่มนต์ขอหนีบไว้แล้วกันนะคะขอผู้ช่วยให้เขาหนีบไว้ก่อนให้เขาหนีบไว้นะคะพอเขาหนีบไว้เสร็จแล้วเดี๋ยวพอแห้งแล้วเดี๋ยวพี่มนต์จะเอามาให้ดูว่าแห้งยังไงแต่จริงๆถ้ามันแห้งแล้วนะคะวางบนแผ่นสติ๊กเกอร์บอร์ดนี้ก็ได้ อันนี้ค่ะคือหนีบไว้ เดี๋ยวจะมาแกะให้ดูเราจะได้ทำตัวอื่นเพิ่มนะคะเดี๋ยวเราจะทำเป็นตอนต่อไปเราจะทำดอกไม้แล้วกัน ดอกไม้นี้เดี๋ยวพี่มนต์ก็จะเอาแช่น้ำไว้ เพราะปกตินี่จะไม่ต้องมีผู้ช่วยก็ได้เพราะเราแค่เอาลวดมาถึงเราก็แขวนของเราข้างหน้าเนี่ยรอบตัวเราเนี่ยแขวนได้เลยจัดสถานที่ให้ดีแต่ตอนนี้วันนี้พอดีพี่มนต์ไม่ได้เตรียมตัวไม่ได้เตรียมพร้อมในการจัดสถานที่ในการที่จะมาทำอย่างนี้ก็เลยมันก็เลยดูฉุกละหุกนิดหน่อยนะคะ การทำดอกไม้นะคะเราก็จะหาพอดีพี่มนต์อุปกรณ์เนี่ยก็ไม่ได้หาเหมือนกันไม่ได้เตรียมเลยแต่ไม่เป็นไรเราใช้ผ้าก็ได้ค่ะในการทำดอกไม้เนี่ยผ้าอย่างนี้เลยค่ะเนี่ยพี่มนต์ทำให้ดูให้เห็นเลย แต่ผ้าอย่างนี้นะคะพับลงมา แล้วก็วางไว้ไม่ทราบว่าจะเห็นกันไหม เอาให้เห็นแล้วกันนะคะ นี่นะคะดอกไม้ ระวังเลยเนี่ยอย่างนี้เพราะเวลาพี่มนต์ทาพิมพ์นะคะดอกไม้ พิมพ์ดอกไม้พี่มนต์จะใช้หนาเพราะว่าเราไม่ต้องใช้โมเดลคราวนี้เราก็มากวนปูนดอกไม้ขนาดนี้ปูนก็หนึ่งกำมือแค่นั้นเองค่ะ กวนปูนอีกนี้นะคะใส่ถึงสำหรับน้ำนี่ดอกไม้เราไม่ต้องตวงเราใช้แก้วแล้วกันเนี่ย เราตักใส่อย่างนี้ แล้วเราก็ใช้มือคน มือเรานะคะถ้าว่าเราไม่ต้องการให้เลอะเราก็ใช้ ถุงมือก็ได้ เราใช้ถุงมือก็ได้ เพราะว่าถ้าเราใช้ถุงมือมันก็จะมือไม่เลอะเรา ถุงนี้มันฟุ้งอะค่ะเราต้องเปิดพัดลมค่ะพัดลมเปิดพัดลมมันจะได้ไม่ฟุ้งเดี๋ยวพี่มนต์เปิดพัดลมแล้วกันจะได้ไม่ฟุ้ง อันนี้ก็มีพัดลมแล้ว เนี่ยค่ะอย่างนี้ค่ะกวนเสร็จเรากวนเสร็จเราเทใส่ลงได้เลยค่ะ ปกตินี่นะคะน้ำเนี่ยต้องไว้ฝั่งนี้ ต้องไว้ฝั่งขวามือเพราะเราไม่ต้องเอี้ยวอยู่น้ำกับปูนต้องไว้ฝั่งขวามือนะคะ เราจะได้พอเสร็จปุ๊บล้างมือได้เลยเราใช้มือขวาทำใช่ไหมคะ ตอนนี้อันนี้คือวางไว้ได้เลยเดี๋ยวพี่มนต์จะทำให้ดูอีกดอกหนึ่งนะคะดอกไม้เอาเป็น2ดอกแล้วกันมันง่ายดี ดอกไม้เนี่ยจะทำง่ายที่สุดเราก็ต้องหาอุปกรณ์อีกแล้วค่ะนี่คือแบบพิมพ์อันนี้เป็นดอกลีลาวดีหมดเลยนะคะ นี่เดี๋ยวพี่มนต์ก็หาที่รองอีกแล้ว พี่มนต์จะหาที่รองมานะคะ รองมา เนี่ยเป็นผ้าอะไรก็ได้ค่ะผ้าที่นิ่มๆอะค่ะ แล้วก็รองอันนี้ขยับหน่อยได้ค่ะเนี่ยเราขยับมา แล้วก็รองนี่คือดอกไม้รองไว้อย่างเงี้ยค่ะโอเคได้อย่างนี้แล้วพี่มนต์ก็ใช้1กำมือเองค่ะ1กำมือเทใส่ลงไป ใช้น้ำปริมาณพอสมควรนะคะเราดูปริมาณว่าดอกมันแค่ไหนน้ำแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ กวนให้ละเอียดให้มันคลุกเคล้าให้มันเข้ากันนะคะ พอมันเข้ากันแล้ว เราก็เทใส่ลงไป เนี่ยค่ะการวางดอกไม้นะคะวางให้ ฐานมันอยู่ที่หันมาหาตัวเราเวลาเราเสียบลวดนะคะเราจะได้ไม่ต้องเที่ยวหันซ้ายหันขวาอยู่อย่างนี้เรียบร้อยค่ะเนี่ยเอาให้มันเสมอแค่นั้นเองนะคะ แล้วเราก็ล้างมือ มือเราล้างก็ได้ไม่ล้างก็ได้ถุงมือจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะคะคราวนี้ก็ ดอกแรกที่พี่มนต์ทำเมื่อกี้มันเริ่มแข็งแล้วเราจับดูมันเริ่มแข็งแล้วใช่ไหมคะ ลวดเลยค่ะเสียบลงไปเสียบหันหัวไปทางด้านบนนะคะ อย่างนี้นะคะลวดจะอยู่อย่างนี้เนี่ยแล้วเราก็เสียบลงไป ถ้าเวลาเราแขวนนะคะแขวนที่ผนังอ่ะมันก็จะห้อยติดข้างหลังนี่เสียบเรียบร้อยแล้วนะคะคือดอกไม้พอเสร็จเรียบร้อยอันนี้น่าจะเสียบได้แล้วนะคะลองเสียบดู เสียบได้แล้วอันนี้ดอกไม้เสียบเสร็จเรียบร้อยเรา เก็บไว้อีกค่ะเก็บไว้เหมือนตัวตันเมื่อกี้ขยับหน่อยนึงได้ค่ะขยับได้แต่ต้องเบาๆนะคะ อย่าไปเคลื่อนย้ายมันแรงคราวนี้ เราลองมาดูลักษณะออมสินกันแล้วกันนะคะเพราะออมสินนี้ยังไม่ได้หัดทำกันเลย ออมสินนี้ เราก็ใช้ปูนหนึ่งกำมือสำหรับตัวออมสินนี้เราใช้สักประมาณไหนดีคะเอาตัวขนาดนี้ดีกว่าเนาะไม่ใหญ่มากเป็นอุลตร้าแมนนะคะ ต้องใส่น้ำเหมือนเดิม เราต้องล้างน้ำก่อนนะคะพิมพ์ทุกครั้งที่เราจะทำนะคะเราต้องล้างน้ำก่อน เพราะว่าเราล้างน้ำได้หนึ่ง ตัวปูนออกมามันจะได้สะอาดข้อสองเวลาเราแกะเราจะได้แกะง่ายๆเนี่ยนะคะใส่น้ำน้ำไม่ต้องมากนะคะว่าทำออมสินนี่อย่าให้น้ำมากเกินถ้าน้ำมากเกินมันจะเวลาเรา ช่วงที่เรากลิ้งอ่ะมันจะช้า คือการกวนปูนเนี่ยกวนให้มันพอดีพอดีถ้ามันเหลวมากเราปูนผสมปูนเพิ่มมาได้แต่ถ้าว่ามันเหลวน้อยมันข้นเราก็เพิ่มน้ำได้เหมือนกัน แต่ต้องทำในระยะเวลาของมันนะคะไม่ถ้าเราไม่ได้ทำในระยะเวลาของมันนะถ้าช้านี่เร็วเกินไปช้าเกินไปปูนมันจะตายแล้วมันจะแกะยากค่ะมันจะหักหมดเลยเวลาเราแกะนี่จะแกะไม่ได้เลยอันนี้นะคะมันจะอยู่นี้ค่ะข้างในจะตัวหมีใช่ไหมคะเราก็เทใส่ลงไปเลยค่ะอย่างนี้เลยเทใส่ให้หมดไปเลย การทำออมสินไม่ยากเลยค่ะพอมันอยู่อย่างนี้แล้วใช่ไหมคะเราใช้มือขวานะคะไม่ทราบว่ามองเห็นกันหรือเปล่านี่นะคะมือขวาพี่มนนะคะแล้วมือซ้ายนะคะจับไว้ที่ฐานมือซ้ายมือขวาจับไว้ที่หัวบีบเลยค่ะเอามือขวาบีบเลยบีบไปทั่วเลยค่ะให้ทั่วตรงนี้คือกลิ้งไปกลิ้งมาค่ะให้มันทั่วพยายามให้มันทั่วนะคะ คือทั่วเอาไว้ทั่วนี่พี่มนทำให้เห็นก่อนนะคะคือให้มันทั่ว พอทั่วเราคลึงให้มันทั่วกลิ้งให้มันทั่วแล้วนะคะนี่พี่มนจะขอหันมาเพราะพี่มนมองไม่เห็นนะคะพี่มนก็ต้องทำให้เห็นเนี่ยแค่มือตรงนี้ค่ะบีบพยายามบีบเข้าไว้บีบการบีบอย่างนี้หมายถึงว่าบีบให้ปูนนะคะให้ปูนมันมาถูกตัวพิมพ์ยางให้ทั่ว เพราะไม่อย่างนั้นนะคะความหนาของตัวปูนน่ะตัวตุ๊กตาเนี่ยมันจะไม่เท่ากันตัวออมสินมันจะไม่เท่ากันพยายามทำให้ทั่วค่ะ มีหูตรงไหนก็ให้ทั่วมีเขาตรงไหนก็เอาไว้ทั่วอย่างนี้มันมีเขาตรงนี้ใช่ไหมคะเราพยายามแยกหน่อยสำหรับตัวนี้ แยกมันสักหน่อยนึงแล้วก็มือตบๆหน่อยนึงช่วงจังหวะที่มันยังไม่แข็งนะคะเราใช้มือตบใช้มือทำอะไรได้ค่ะอันนี้เรียบร้อยแล้วพอมันเรียบร้อยแล้วนะคะอยู่อย่างนี้ จะลักษณะจะอยู่อย่างนี้ค่ะจะเท่ากันหมดเลย เราจะถือไว้ก่อนก็ได้ค่ะเนี่ยเราถือไว้อย่างเงี้ย นั่งจับอย่างนี้แต่มันกินเวลามากนะคะถ้านั่งจับอย่างนี้ต้องใช้เวลานะคะแล้วการนั่งจับอย่างนี้ เราจะกระดุกกระดิกไม่ได้เลยเพราะถ้าเรากระดุกกระดิกหรือว่าดิ้นไปดิ้นมาปูนมันจะร้าวตามรอยตัวตุ๊กตาเลยพอปูนมันร้าวขึ้นมามันก็เวลาเราแกะออกมามันจะไม่สวย เราก็ต้องอยู่นิ่งๆหน่อยนึง ให้ดูว่ามันเริ่มแข็งแล้วพอถ้าว่ามันเริ่มแข็งแล้วนะคะเราก็ค่อยวางเวลาวางนะคะเราก็ต้องค่อยๆวาง แต่ถ้าว่าเราชำนาญแล้ว มี เคยทำมาหลายตัวผ่านการทำมาแล้วอะไรที่ชำนาญแล้วเราก็ไอ้ตรงเนี้ยค่ะลักษณะตอนลักษณะที่เรานั่งถืออยู่อย่างเนี้ยเราไม่ต้องถือเลยเราไม่ต้องจับเลยไปทำตัวอื่นได้เลยโดยที่ว่าเราใช้ที่หนีบอะค่ะหนีบสองข้างเลยห้อยไว้เลยเหมือนที่ว่าเหมือนตัวเล็กเมื่อกี้ ที่ว่าห้อยไว้อะค่ะจะห้อยเป็นราวไว้ได้เลยค่ะ พอมันแห้งแล้วเราค่อยเอามาปิดตูดอีกทีนึง อันนี้ก็เริ่มแข็งแล้วค่ะนี่คิดว่าวางได้แล้วนะคะเราดูเราจับดูมันเริ่มแข็งแล้วแต่ตอนวางนะคะต้องระวังหน่อยนะคะเนี่ยวางบนแผ่นฟิวเจอร์บอร์ดเลยพี่มนต์จะวางให้ดูเลยนะคะ วางอย่างนี้เลยเบาๆค่ะเพราะว่าถ้าเราวางแรงนะคะอันนี้มันจะร้าวในช่วงเนี้ยค่ะ ไม่ทราบมองเห็นตัวหรือเปล่าในช่วงเนี้ยมันจะร้าวตอนที่เรา มันจะร้าวคือมันไม่ได้ร้าวแตกแต่ร้าวแบบไม่สวยอะ่ะพอเราแกะออกมาเราก็ต้องใช้ปูนซ่อมอีกแต่ถ้าเราทำแบบ ไม่ให้มันสะเทือนมากอะไรเงี้ยมันก็จะไม่มีรอยร้าวเลย อันนี้ช่วงจังหวะที่นั่งรอนะคะ ช่วงจังหวะที่นั่งรอพี่มนต์ก็จะ ทำตัวอื่นให้ดูอีกสักตัวหนึ่ง เอาตัวที่ว่าเป็นตัวนี้ดีไหมเป็นตัวโดโมเนาะ ตัวนี้เอาตัวนี้ดีกว่าเดี๋ยวพี่มนต์ทำโดโมให้ดูอีกสักตัวหนึ่งช่วงจังหวะที่จะรอปิดตัวนี้แล้วก็ช่วงเวลาที่จะแกะตัวเล็กเมื่อกี้เพราะตัวเล็กเมื่อกี้เรายังไม่ได้แกะเลย แต่น่าจะได้แล้วเดี๋ยวพี่มนต์จะเอามาให้ดูตอนนี้เราทำโดโมนะคะเนี่ยเราโดโมนี่ใช้ประมาณกำมือครึ่ง ส่วนน้ำนี่ก็ปริมาณก็กะพอประมาณนะคะลองกวนดูถ้ากวนพอดีก็ อย่าให้มันเหลวเกินไปเนี่ยลองกวนประมาณนี้ค่ะกวนเนี่ยกวนได้มือเราหยันได้เลยไม่ต้องกลัว แต่ถ้ากวนแล้วก็หาถุงมือมาแล้วกัน หาถุงมือมาใส่เวลาเราถอดถุงมือปุ๊บมือเราจะไม่เลอะ มันจะไม่สกปรกอะค่ะแต่ว่าจะทำยากหน่อยนึงสำหรับมือใหม่นะคะการใส่ถุงมือนี่จะยาก แต่ถ้าว่าชำนาญแล้วใส่ถุงมือก็ดีนะคะเพราะว่าเล็บเราก็จะได้ไม่เลอะด้วยอันนี้นะคะล้างมือสักหน่อยแล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวมันก็จะเลอะตรงตัวปูนเราล้างมือให้สะอาด หน่อยนึงแล้วก็หยิบ ตัวพิมพ์ยางมาเลยเนี่ยพี่มนต์หยิบมาแล้วนะคะตัวพิมพ์ยาง หยิบแล้วเทใส่ลงไป เห็นไหม พี่มนต์เทใส่ลงไปแล้วเนี่ยจะอยู่ประมาณนี้เลยค่ะน้ำปูนจะอยู่ประมาณนี้ทำเหมือนขั้นตอนที่อุลตร้าแมนเมื่อกี้เลย เนี่ยค่ะก็คือตีให้ทั่วเลยค่ะ มือซ้ายจับที่ฐานมือขวาจับที่หัว แรกๆอาจจะมีหล่นมีอะไรกันบ้างแต่ไม่เป็นไรค่ะ ผิดเป็นครูใช่ไหมคะไม่เป็นไร มันจะหล่นมันจะอะไรเราศึกษาเราทำไปเรื่อยๆตอนที่พี่มนต์เรียนใหม่ๆทำใหม่ๆนะคะพี่มนต์นั่งทำอย่างนี้ตั้ง2 วันนะคะ ถึงจะได้ ต้องฝึกกันค่อยๆฝึกค่ะ วันแรกไม่เป็นหรอกวันที่2นี่ก็เริ่มชำนาญแล้วพอวันที่3ไปปลอแล้วค่ะสบายมากเลย นี่เลยค่ะเนี่ยทำไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะหมุนไปเรื่อยๆ ถ้าหากว่าเรากวนปูนเหลวนะ มันก็จะต้องทำนานหน่อยแต่ไม่เป็นไรแต่มันใช้เวลาแต่ถ้าเรากวนปูนให้มันพอดีข้นก็อย่าข้นมากเหลวก็อย่าเหลวมากถ้าพอดีเวลาจะไม่นานเลยค่ะเรากลิ้งไปกลิ้งมาจน มันพอมันแข็งพอมันรอบก็พอดีปูนพอหมดพอดีอย่างนี้พี่มนพอหันหน้ามาทางนี้นะคะเนี่ยน้ำยางน้ำปูนมีประมาณเท่านี้นะคะพี่มนก็หันมาทางนี้ เพื่อพี่มนจะได้หมุนเร็วๆไม่งั้นถ้าเราทำไม่เร็วนะคะ มันจะกองค่ะเวลาจะแข็งมันจะกองอยู่ ส่วนใดส่วนหนึ่งของตัวพิมพ์นี่แหละค่ะแต่ถ้าเราทำเร็วๆนะคะ มันจะเสมอกันจะเท่ากัน เวลาเราเจาะออมสินออกมาแล้วมันจะสวยอะค่ะ เพราะมันจะเท่ากันหมดเลย เนี่ยค่ะ นี่ก็เกือบเต็มแล้วค่ะเนี่ยพี่มนต์ให้ดูนะคะ นี่เห็นไหมคะเกือบเต็มแล้วเหลืออีกนิดเดียว เนี่ยกลิ้งไปกลิ้งมาค่ะกลิ้งให้ทั่วอย่างเดียวอะพอทั่วเสร็จแล้วก็เอามือจับไว้เหมือนตัวเมื่อกี้อะค่ะ หรือไม่ก็เอาลวดแขวนเนี่ยทั่วแล้วนะคะ เนี่ยพี่มนต์ก็ ทั่วแล้วไม่ทราบเห็นไหมคะ ทั่วแล้ว มือจับไว้เลยค่ะ ให้มันได้รูปทรงนะคะ จับไว้อย่างนี้ เพราะพี่มนต์ไม่มีอะไรแขวนไงคะถ้ามีอะไรแขวนนี่ปกติถ้าพี่มนต์ทำส่งลูกค้านะคะพี่มนต์จะแขวนหมดเลย ถ้าทำเสร็จอย่างนี้พี่มนต์แขวนแขวนแขวนไว้หมดเลยค่ะ แขวนไว้ทำรอบประมาณ10ตัวอะไรเงี้ยแขวนไว้หมดเลย แล้วก็หันกลับมาปิดท้ายอีกทีหนึ่งก็ตอนที่ว่าจะเสร็จแล้ว รอบประมาณ10ตัวค่ะ เอาข้างๆตัวเราอะค่ะ ใช้ลวดข้างๆตัวเรา อย่างนี้ต้องถือให้มันดูแห้งหน่อยนะคะ ถ้ามันไม่แห้งเวลาเราตั้งแล้วมันจะเสียรูปทรงค่ะ ไม่ทราบมองเห็นกันหรือเปล่านี่นะคะ เนี่ยเริ่มแล้วเริ่มแห้งแล้ว สักพักหนึ่งประมาณเรากะเป็นนาทีไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันอยู่ที่เรากวนปูนมากกว่า เพราะถ้าพี่มนต์บอกว่า2นาที มันก็บางทีถ้าปูนมันเหลวเกินไป มันก็ไม่ใช่2นาที โอเค อย่างนี้นะคะ วางลงนะคะ นี่อย่างนี้วางได้แล้วค่ะวางลง โอเค คราวนี้เราลองมา ปิดตัวแรกนะคะ นี่ออมสินตัวแรกนะคะ พี่มนต์จะขอปิดก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยว จะได้ไปถอดตัว โน้นกันนี่ประมาณปิดนะคะ ก็ใช้ประมาณ2กำมือ คือตัวขนาดนี้นะคะทำประมาณ2ครั้ง นี่นะคะ เดี๋ยวพี่มนต์จะปิดให้ดูนะคะ ปิดแล้วเดี๋ยวจะแกะให้ดูไม่นานค่ะ ใช้เวลาไม่นานเลย การปิดนะคะ เราต้องใช้แผ่นนี้ค่ะ เราแผ่นฟิวเจอร์บอร์ดอะเราต้องใช้ความกว้างของแผ่นฟิวเจอร์บอร์ด เราก็ต้อง เตรียมมาให้มันพอดีกับตูดหรือฐานที่ว่าเรามีค่ะ คือฐานของตัวนี้ประมาณแค่นี้ใช่ไหมคะ แผ่นนี้ก็คือใช้ได้ แต่ถ้าว่ารอบวงตรงนี้มันกว้างนะคะ แผ่นฟิวเจอร์บอร์ดนี้ก็ต้องหาอันใหญ่ๆหน่อยนะคะ โอเค พี่มนต์จะทำอันนี้ให้ดูก่อนนะคะ ปิดให้ดูก่อน อ้าว ใส่ลงไปเลย ใส่อย่างนี้นะคะ ใส่เสร็จแล้วก็ คราวนี้ก็ เนี่ยค่ะ พยายามคลึงให้ทั่ว กลิ้งให้ทั่ว เหมือนกับตัวเมื่อกี้ เหมือนกับตอนแรกเลยค่ะ กลิ้งให้ทั่ว แต่ถ้าพี่มนต์หันอย่างนี้ เดี๋ยวมันจะหกนะคะ พี่มนต์หัน เราต้องหันหน้ามาหาเรานะคะ หันหน้าหาตัวเรา เราจะได้รู้ไงว่ามันทั่วไหม แต่ถ้าเราทำหันหน้าออกข้างนอก เราจะไม่รู้ว่ามันทั่วตัวปูนหรือเปล่า นี่นะคะ เอาให้ทั่วเลยค่ะ เนี่ย กลิ้งให้ทั่ว กลิ้งสักพักหนึ่งค่ะ พยายามกลิ้งให้ทั่ว แต่ตรงนี้นะกว่าจะปิดตูดนี่ต้องรอให้มันแข็งก่อนนะคะถ้าว่าตัวไม่แข็งนะคะไม่ได้ใส่ไม่ได้มันจะร้าวหมดเลยค่ะ ประมาณ10ตัวละค่ะถึงจะปิดได้ทีนึงถ้าว่าคนทำช้าๆเนี่ยต้องก็ประมาณไม่กี่ตัวแต่ถ้าคนทำเร็วๆประมาณ10ตัวปิดได้ครั้งหนึ่งค่ะ อย่างนี้นะคะประมาณนี้แล้วนะคะเราทำเนี่ยจะกลิ้งไปกลิ้งมาอย่างนี้ก็ได้เนี่ยน้ำเหลือประมาณแค่นี้เราไว้สำหรับปิดนะคะคราวนี้เราเอาฝานี้เลยนะคะแล้วปิดลงไปปิดลงไปแล้วเขย่าได้ค่ะเพราะมันแข็งแล้วไงคะเราเขย่าได้เลยแล้วก็มือนี้นะคะมือซ้ายของเรากดทับไว้ให้แน่นนะคะเพราะเวลาเราพลิกแล้วเดี๋ยวมันจะหกถ้าเราไม่แน่นมันจะหกเลอะเทอะเลยค่ะปิดให้แน่นเลยค่ะแต่ไม่ใช่กดจนตัวปูนร้าวไม่ใช่นะคะ กดพอประมาณค่ะแล้วก็ปิดลงมาอย่างนี้นะคะทำอย่างนี้มันยังหยดใช่ไหมคะแต่ไม่เป็นไรหยดอย่างนี้ เนี่ยอย่างนี้เลยค่ะหรือว่าเราจะพลิกอย่างนี้เราพยายามพลิกดูว่ามันติดไหมพลิก2ที3ทีอย่างนี้ค่ะทำสัก2-3ทีเขย่าให้มันทั่ว เพื่อตัวออมสินจะได้เรียบไงคะมันจะได้สวยทำอย่างนี้ค่ะตัวนี้ก็อย่างนี้อันนี้คือเสร็จแล้วค่ะวางได้เลย วางได้เลยนะคะถึงคราวนี้เรามาปิดตัวนี้ดูตัวนี้ปิดได้หรือยังเอ่ยตัวนี้ยังปิดไม่ได้ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวพี่มนเอาตัวที่พี่มนทำไว้ตอนแรกมาแกะดูแล้วกันนะคะว่าใช้ได้หรือยัง ขอล้างมือนะคะล้างมือเสร็จแล้วเดี๋ยวจะแกะให้ดู เพราะว่าได้เวลาแล้วค่ะประมาณ10นาทีแล้วตัวหนึ่งก็ประมาณ10นาทีค่ะแต่ว่าถ้าว่าทำเยอะๆเนี่ยทิ้งไว้ได้เลยทำทีนึงเป็นร้อยเลยก็ได้แล้วค่อยมาแกะทีเดียว แต่ตอนนี้นะคะพี่มนจะลองเอามาแกะดูนะคะขอลุกแป๊บนึง เพราะลวดของพี่มนต์มันอยู่ด้านหลังนะคะพี่มนต์ถึงว่าต้องลุกขึ้นไปเอานี่นะคะเวลาแกะเนี่ยตัวปูนนะคะเราลองมือจับดูว่ามันร้อนหรือยังเอาเล็บจิกดูว่ามันแข็งหรือยัง อันนี้เรียบร้อยแล้วเพราะว่าตัวปูนมันร้อนแล้วเดี๋ยวพี่มนต์จะแกะให้ดูนะคะตัวที่ทำเมื่อกี้เราแกะดูใช้อย่างนี้เลยค่ะสองมือตรงนี้เราใช้ผ้ากันเปื้อนก็ได้ไม่ใช้ก็ได้พี่มนต์ไม่ได้ใช้นะคะพี่มนต์อย่างนี้เลยใช้อย่างนี้เลยค่ะ จับอย่างนี้เลยค่ะวิธีแกะอย่างนี้เลยค่ะใช้มือสองมือเลยค่ะ ใช้นิ้วงัดมาเลย นิ้วงัดมาเลยอย่างนี้เลยค่ะ คือตัวนี้มันจะแกะง่ายหน่อยเพราะว่า มันจะเป็นตัวทรงสูงแต่ถ้า อันนี้ออกมาแล้วค่ะนี่แหละค่ะคือตัวลูกหมา ที่ทำเมื่อกี้นี่ค่ะนี่คือตัวลูกหมาที่ทำเมื่อกี้นะคะแต่ส่วนว่าถ้าเกิดว่า ลูกค้าหรือว่าน้องๆทุกคนยังทำไม่ได้เดี๋ยวพี่มนต์จะมีเคล็ดลับในการที่จะทำให้ได้นะคะที่จะแกะให้ได้ให้ดูคือเราใช้อันนี้ค่ะนี่คืออุปกรณ์ของพี่มนต์เป็นบางครั้งที่ต้องใช้แต่บางครั้งก็ไม่ต้องใช้อันนี้ค่ะน้ำยาซันไลน้ำยาล้างจานซันไลเทใส่กระป๋องอย่างนี้ค่ะใส่ไว้แล้วก็ผสมกับน้ำอย่าให้มันข้นเกินอย่าให้เหลวเกินระดับประมาณนี้ค่ะแล้วเราก็ อย่างตัวนี้แล้วถ้าเราคิดว่าเรามือยังไม่ชำนาญใช่ไหมคะเราก็ใช้ตรงนี้ค่ะทาอย่างนี้เลย อย่างนี้นะคะไม่ทราบมองเห็นไหมคะเนี่ยทาตรงฐานเลยค่ะ ทาตรงฐานตรงนี้ค่ะแค่นี้เองค่ะท้ายรอบแล้วก็ตรงคอค่ะส่วนที่ว่าเราคิดว่าเราแกะยากที่สุดแล้วก็ทาตรงคอ แค่นี้เองค่ะ แค่นี้เองแล้วก็เก็บไว้ ทำเหมือนเดิมนะคะใช้มือดึงใช้นิ้วดึงเหมือนเดิมนะคะไม่ทราบว่าเห็นไหมคะ พี่มนก็ไม่แน่ใจเพราะพี่มนตั้งกล้องไว้ก็พี่มนก็ทำคนเดียว ก็ไม่แน่ใจนะคะโอเคค่ะ นี่นะคะแกะอย่างนี้เลยค่ะแกะได้เลย ใช้พลังนิดนึง แกะแล้วนะคะ โอเคค่ะ แกะได้ อันนี้จะเป็นรูปโดเรมอนนะคะอันนี้แกะเรียบร้อยแล้วนะคะโอเคนะคะ เดี๋ยวพี่มนจะ แกะอันนี้เสร็จแล้วเราแช่น้ำเลยนะคะอันนี้คราวนี้ก็เป็นดอกไม้นะคะการแกะดอกไม้ไม่ยากเลยง่ายนิดเดียวอย่างนี้เลยค่ะใช้มือเลย ใช้มืออย่างนี้เลยค่ะแกะดอกไม้แกะได้เลย ง่ายๆนี่นะคะจะออกมาได้เร็วมากเลยดอกไม้อันนี้นะคะสวยงามไหมคะ นี่ดอกไม้เวลาเราตกแต่งนะคะอย่างนี้เลยค่ะปาดเลยค่ะข้างหลังเนี่ยปาดให้มันสวยนี่คือการตกแต่งนะคะ อันนี้ก็เหมือนกันค่ะเราตกแต่งอย่างนี้นะคะ ให้มันเสมอกันนะคะใช้มีดที่ว่าพี่มนต์บอกให้เตรียมนะคะนี่คือตกแต่งนี่พี่มนต์รวบรัดตัดตอนจะเร็วหน่อยนะคะแต่ว่าถ้ามีปัญหาอะไรเวลาสั่งพิมพ์ไปแล้วก็โทรมาสอบถามได้ตลอดเวลานะคะคราวนี้พี่มนต์จะขอแกะออมสินก่อนนะคะ ลองดูนะคะออมสินยังแกะไม่ได้เลย เพราะว่าไม่แน่ใจว่าจะทันเวลาสำหรับแกะออมสินหรือเปล่าแต่ถ้าไม่ทันยังไงมีปัญหายังไงออมสินนะคะแกะเสร็จแล้วก็คือเจาะนะคะเดี๋ยวพี่มนต์ให้ดูตัวอย่างนะคะ ก็คือออมสินจะเป็นตัวลักษณะอย่างนี้ค่ะออมสินนะคะ